เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะผมวันนี้เราอยู่กันในเกม The Final Rank Game Mode นะครับผมว้าวซึ่งบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ The Final อัพอัปเดตใหม่เนาะก็เปลี่ยน rank กลับมาเป็น Quick Cast เหมือนเดิมก็รู้สึกดีมากๆนะครับ ดีกว่าโหมดวางบอมเยอะนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเกมเล่นนะครับ ก็เลยกลับมาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เรามากับพี่พีคนดีคนเดิมของเรานั่นเองอ่ะพี่พีทักทายคนดูหน่อย
ดีครับ
ซึ่งบอกเลยว่ากว่าเราจะได้เล่นเกมกันเนี่ยค่อนข้างที่จะทรมานเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไฟล์เกมของผมมีปัญหาครับทำให้อ่าเราไม่สามารถอัดคลิปได้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็งมแก้อยู่เป็นชั่วโมงเลยนะครับ แต่ตอนนี้แก้ได้แล้ว
I hope I can reduce visibility and
ให้หายคิดถึง หน่อยไม่ได้เล่นตั้งนาน
The Boundless breakthrough opening vault door.
เจ็บ กูจะตาย ตาย หนึ่ง
It's on, Scotty. We've got our first elimination.
ตาย สองแล้ว
เหลือตัวเดียว
This might get crazier than I
ตายสาม
ตายหมด
expected.
ตายหมดตายหมด
A little crazy is good. Let's see how this unfolds.
โอ้เจ็บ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 จริงก่อนหน้านี้พีเตอร์อีคลิปก็จะมาด้วยนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เอ่อมันแก้ปัญหาค่อนข้างนานแล้วมันไม่หายสักทีพีเตอร์ก็เลยไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยเราไม่ได้เห็นพีเตอร์
เดี๋ยวพี่ดึงมาข้างล่าง
The Vogue swooped up a cash box.
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นอ่ะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้พี่ตั้งใจใช่ไหม
ก็เปิดเปิดไปเถอะเดี๋ยวมันก็โดนเอง
เอาลงมาอีกแล้ว
มาแล้วนะ
ไม่น่าได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาโอ้ปืนระเบิด
Cash out in progress thanks to the Vogues.
Environment hacked. Wakey, wakey, back to the battle.
พี่ดึงตู้ลงมานะเดี๋ยวผมวางป้อม ดึงได้ปะ
พี่แคมป์ข้างบนอยู่
Quick reflexes after that attempted cash out heist. Nice interception.
ตายสอง
A contestant is collecting eliminations one after another.
ตายหมด
Folks, misery loves company.
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
The Kingfish will have to regroup again.
มันเกิดขึ้นแล้วน้อง
<laughs>
Push for the Boundless.
A heist halted.
เสียงมาจากฝั่งโน้นอะ
That's how you protect your earnings, folks.
ชั้นบน ตายหนึ่งตายสอง
แอบได้ไหมแอบก่อนแอบก่อน
ได้ได้ได้ผมจะอ้อมไปฆ่ามันในอีกฝั่ง
เรียบร้อ ย
เอ้ยมันมาชูเพื่อนมัน
What a way to open the match. The Boundless land the first cash out.
เอ้ยมันไม่ได้ ชูเพื่อนนะนะมันเหลือคนเดียวพี่
There's no limit to where they can go from here.
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนตัวท้าย ตายยัง
ตาย
สวย
Moving. Stashed. The Bones just cashed out.
จะตายแล้ว
แล้วกูวามด้วยไง
ตาย
ตายหมด
A vault just spawned. Let's see who takes a crack at it first.
แล้วเขาห้าวกับเราจะว่าสี่เนี่ยเขาไม่ไหวกับเรา
Seeing a run of bad luck.
เขายังจะเล่น เลย
They just got...
เลือดมันร้อนยามพี่น้อง
Scotty. The Boundless.
ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจโหมดทัวร์นาเมนต์ว่ามันเล่นยังไงนะครับก็โหมดนี้นะครับจะแบ่งเราเอ้ยโอ้โอ้แป๊บนึงนะ โอ้ย เดี๋ยวกูอ้อม
ครึ่งหลอด
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are impressed with the play so far.
Viewers, don't go anywhere. You won't want to miss a second.
พี่รีเลือดแป๊บ ข้างบนหัว ตายหมด
อืมเฮ้ย เขาเขา
And the Kingfish just got hit by another
ขยันมาหาเรื่องเราแต่ว่าสีส้มเนี่ย
Misfortune.
ไปไหน
The target.
They'll need to learn to swim with the sharks out
ไปซีแล้วกัน
ตีใกล้
there.
อืม สีชมพูเหรอ
ๆอืม
The Kingfish are back on the scene.
ตายหนึ่ง เฮ้ย ตัวสองเจ็บ
โคตรพ่อโคตรแม่เจ็บ
ตาย
Is weaving through opponents.
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันชุบกันอยู่ตรงเพื่อน เฮียคนละตี้
อุ้ยเหลืออีกเม็ด เดียว
The Jet Setter swooped.
มันจะเอาไปใส่ตู้ตัวเอง
ตาย ไม่ให้
อ๋อตู้มันโดนขโมยเหมือนกันเราไป
Impressive swoop by the Kingfish.
ทางนู้นดีกว่า
Now that's how you play to win this game show.
ไปไปเราจำจำได้จำได้แล้วเดินออกขวา ก็หมดทัวร์นาเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็นแปดทีมใช่ไหมพี่แต่จะแบ่งออกเป็นกรุ๊ป กรุ๊ปละสี่ทีมนะครับก็
อ่ะเอาไป
เราอยู่ไหนเนี่ย นี่นี่ห้องนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ก็กูหัวตี้
The Boundless have cash out.
เอาลงไปข้างล่างนะอันนี้ข้างล่างเล่นง่าย
อ่าโอเคโอเค อุดอุดตรงนี้ให้ผมหน่อยเนี่ย
Our contestants are projecting big, big spirit in the arena.
มีคนมาละ
They're showing our fans that they are here to win.
That's not all they're projecting. I can practically hear the detonations from here.
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผม
ลงมาได้นะ
ลงแล้ว ไอ้เชี่ยแทงสองตัวอยู่กับผม ตาย ตาย สีมูตายสอง
ไอ้เหี้ยเขามา เขามาไอ้นี่ไฟพี่วะ
ไอ้ยสีชมพูเหลืออีกตัวหนึ่งนะ
Wow, with that cash out, the Kingfish are looking more like
โอ้ยมันผู้ใช้ไฟผมสู้ไม่ ได้แต่มันเจ็บละ
Look at them. The Kingfish never leaving each other's side.
หลังโฟมมาแหละ
Great teamwork.
หน้าหลังโฟมหลังโฟม
อืม
There's even more money on the line thanks to the new teams arriving. The Jet Setters will need to try again.
โอ้โอ้
They stalled for sure.
โอ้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 เจอมั่วเลยเจอมั่วเลย
กูว่าผู้ใช้ไฟเหมือนกันไอ้สัตว์
Just one
Remaining. Every second counts.
อุ้ยไอ้เหี้ยซีโฟ
The Vogue's getting ready to pile into a vault. The Jet Setters are re-engaging.
มั่วมั่วมั่วตรงครับมั่วตรง
แตกหนึ่ง
สีส้มอยู่หน้าผม
We still have thirty seconds remaining.
ได้ตู้ละ
ในห้องใน ห้อง
Concentration is key in these final moments.
Ka-ching! That's the sound of the Boundless taking off with a completed cash out.
เพสวย
ตายหมด มันยิงอันเดียวมันพังเลยเว้ย
รอ
เนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าเองต้องรู้ก่อนว่าอันไหน คือ
Ten seconds left.
แกนมัน
อันนี้เราชนะเลยปะ
ชนะเข้ารอบหนึ่ง
โอ้ยกลับไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นก็ชนะขาดเลยเหรอพี่
And
เก่งไหมเปล่า
it's the Boundless taking top spot.
By
พอแบต
อุ้ย
finishing second.
สกอร์ห้าพันเก้าอ่ะเยอะสุดในห้องนะนั่นแหละ
อุ้ยทีมเราอันดับแปดง่ายอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็น
เท่านี้ก็
นี่ก็จะเป็นอ่าทีมทั้งหมดแปดทีมนะครับ ก็เขาจะแบ่งเป็นกรุ๊ปเนาะสองกรุ๊ปแล้วก็แต่ละกรุ๊ปเนี่ยจะคัดผ่านทั้งหมดสองทีมนะครับ เพื่อเข้าสู่รอบต่อไปอ่าซึ่งก็จะเล่นกันทั้งหมดสามรอบนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมการเล่นแบบเนี้ยโคตรสนุกนะครับมันทำให้เราแบบเว้นแต่ว่าคุณจะตกรอบตั้งแต่รอบแรกอ่ะอันนี้อันนี้ก็จะอีกเรื่องอันนี้ก็จะน้อยๆหน่อยใช่ไหมพี่
แพ้กดใหม่แต่เราดีเรามาทีมอันดับแปดเห็นนะ
จริง
แค่เข้ารอบก็บวกแล้ว
เขาเรียกว่าเราคือเราคือม้ามืดใช่ไหมพี่ คือผมบอกเลยว่าเกม The Final เนี่ยเป็นเกมที่ผมรักมากนะครับแบบว่าจริงๆแล้วผมผมรักรักมันมากเลยนะแบบว่ามันเป็นเกมที่ทำให้ผมได้เมาส์ใหม่อ่ะผมภูมิใจกับมันมากเลย แต่เกมดีจริงครับ คือถ้าใครที่เลิกเล่นไปช่วงแรกเพราะว่าเจอพวกใช้โปรหรือว่าใช้โปรแกรมโกงเนี่ย ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ไม่มีแล้วนะครับ โหลดมาเล่นได้เลยนะสบายใจได้ ทีมงาน
เอ็มวีสอง
ทีมงานเขาดูแลดีนะครับเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ใช้โปร
Watch closely, folks.
อ่ะเออ
They're ready.
พี่แต่กูอยู่ในล็อบบี้ทัวร์นาเมนต์
เราอยู่ไหน เอากูโดนเตะจากเซิร์ฟเวอร์ เอา
มึงออกเข้าใหม่
เออ มันล็อกอะ มันล็อก มันล็อก
take สอง take สอง
The Final อย่าให้มีครั้งที่สาม
เอออย่ามีอะไรที่สาม
กูจะป่วยแล้วไอ้เหี้ย
จริงเรานั่งคุยกันก็สิบนาทีแล้วพี่จริงๆก็
เอ้ย
ยันแม่กูโดนเตะจากเซิร์ฟเวอร์ไอ้สัตว์
ลาสเวกัสใช่ไหม จะอยู่กันยังไงฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมตายหมดตายหมดหัวตายหมดอะตรงเนี้ยโอ้เอาค้าง <laughs> ยันแม่
ดีเกิน
ดูแลดีจัดอะมาผมรอบสองเริ่มแล้ว
A bright day in the arena with minimal visibility, a literal place in the sun
ไปวอ ไหนวอสองอ่ะ
อืม
for our contestants.
นี่เราจะเจออีตีวะ
Vault one is being unlocked by the Tough Shells.
ไป
A devastating first team wipe just occurred.
เกือบโดนเฮ้ยโอ้โหแทงแล้วทำไมต้องมาลุมกูคนเดียววะเนี่ย
โอ้โหไฟไหม้กลางอากาศไอ้สัตว์มันชุบเพื่อนอยู่ตรงศพพี่เพื่อนมันเป็นไรพี่เกิดเองได้นะชิลจัด
เฮ้ยโอ้โหมันจะตายแล้ว สวย
The Boundless pull ahead.
แลกกันหนึ่งหนึ่งแล้วเพื่อนปั๊มชมพูเหลือหนึ่งมั้ง
Contestant has hit a streak, eliminating opponents one by one.
ไม่ก็เหลือสอง ผมเฝ้าชั้นบนเลยนะครับ
The Powerhouses will need to try again. Team wiped.
ตาย
The powerhouses are re-engaging.
Back from that hard exit and ready to rock. The Tough Shells need to look out.
สุ่มไฟไปเรื่อยๆครับ
เออ
What a way to open the match. The Tough Shells land the first cash out.
The Tough Shells' coordination could leave their opponents shell-shocked.
Out complete, and the Boundless reap the rewards.
This is
นี่อร่อยกูนัก
The Boundless are
ขอคืนมั่งสักตัวคงไม่เป็นไร อะไรอะไร
There's a breach over at Vault four by the Powerhouses.
ได้ใช่ไหม
แต่เหลืออีกตัวหนึ่งทุบไปละ
มันชุบกันแล้วอยู่ตรงเพื่อนเหรอวะ
The Boundless got hold of a cash box.
ตายหนึ่ง
ไม่สนใจเอาเงินไปใส่ดีกว่ากู
ตายหมด
Another misstep on the runway for the Vogues. Team wipe.
It seems they couldn't find their runway to success.
โหอันนี้สบายจัดเลยบีมเอ้ยเดี๋ยวพี่เอาลงข้างล่าง
ไม่ไหวกูแค่นั้นแหละ
The Boundless just jump-started a cash out.
ผมเอาลงให้ได้นะถ้า พี่ต้องการ
ลงจัดเลยมึงเล่นไงก็ได้เนี่ย
ต้องเจาะเพิ่มอีกสัก นิดนึง
The tension is rising by the minute.
The excitement keeps building, Scotty.
จะได้เอาป้อม ปืนวางไว้ข้างบนได้อย่างสบายใจ
I can hardly wait for what's in store.
พี่อุดพื้นครึ่งอ่ะเนี่ย ฝั่งเนี้ย
Back in place.
ใครยิงวะโอเคขอบคุณครับ ที่หลังไม่ต้องไอ้เหี้ยแมงเจาะไอ้ตามที่กูขอเป๊ะเลยมันจะตายแล้วอย่าหนีสายตากูไม่พ้นหรอกตายสอง
A setback for the Powerhouses.
อีกตัวหนึ่งอยู่ นู้น
They're down again.
เข้าห้อง
They've been knocked down to their foundation.
อืมก็แลกกันไปเลยดิก็แลกโอ๊ยอ้าวเป็นไรอ่ะพี่ผมเป็นลมแดด
ตายหมด เป็นลมแดดจริงกูส่งป้อมไอ้บีมไปช่วยสู้ดีกว่า
ไม่อย่าทำน้อง
The Powerhouses just respond at full strength.
เมื่อกี้ป้อมผมไม่ยิงเลยเหรอวะ
Who's ready for a hard-hitting payback?
ไม่ยิงเลย
The Tough Shells might be up next.
<laughs> โคตรมีประโยชน์
มาละ
Look at the Boundless.
ตายหนึ่ง
They've cashed out twice now, back to back.
ก็อยู่นู่น
A tough act to follow in the arena as the Tough Shells complete a cash out.
ข้างหลัง
And there's another vault available for our cash-hungry team.
เอ้ยอ่าเพื่อนปิดประตูเหรอไอ้มันปิดประตูใส่ หน้าตัวเอง
A bad break again for the Powerhouses.
ไอ้เหี้ยโง่เลย
They'll want to recharge.
มันเดินพี่มันจะ วิ่งเข้าประตูใช่ไหม
This round is becoming a bit of a fixer-upper for them.
แต่แบบประตูมัน เปิดอยู่อะแต่มันกด E อะ ปิดประตูใส่หน้าตัวเองแล้วมันก็ติดเลยไอ้เหี้ย
Let's see how they bounce back.
ไปไหน A or B
Let's see who can expect a little payback.
นาทีครึ่งดูก่อนว่าตู้ นั้นเขาเล่นเปล่า
Ah, yes, the Boundless.
ไม่แน่ผมว่ามันโดนแย่งอยู่ เราไปรอ standby ก็ดีนะ ถ้าสมมติตู้มันยัดเราจะได้ยัดได้ทันทันเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งแย่งอ่ะ
อืมจะได้เล่นไปเลยสองตู้
เออมีคนมา
เพื่อนยิงยับยับเพื่อนยิงยับยับ
สีม่วง ตาย
ตายหมด
เฮ้ยเฮียไม่โดนเลยเหรอ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ผมไปไล่ยิงอะนะ
อืม
ขอระบายหน่อยได้วะ ตายหนึ่ง
The Powerhouses have respawned.
เหี้ยตู้ส้มก็น่าเอาวะ
They'll be looking for payback. The Boundless had better watch their step.
เฮ้ยโอ้โหสีส้มจะตายตัวหนึ่งโอ้โหแม่งโดนลุม ไอ้ไอ้พี่แล้วส่งอย่างนี้ได้ด้วย
Ten seconds.
อุ้ยแต่มันไปแย่งตู้เอเราเฮ้ย
กูกระโดดขึ้นไปเห็นที่กระโดดปะล่ะกูกระโดดขึ้นไปเอา
โอ้สีม่วงมันไปแย่งตู้เอเราไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วพวกกูได้ห้าหมื่น
Well, the Boundless are the team to beat as we
Our upcoming two-team clash.
พวกกูไป แล้ว
They're ready to launch a hard-hitting attack on the top spot.
สบาย แล้ว พันห้ากับพันเก้า
โหถ้าเราชนะเราบวกสองพันอ่ะ
อันนี้มันไอ้ม่วงนี่หว่า
ไอ้ส้มไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
เมื่อกี้ทีมที่ได้อันดับสองมันสีส้มอะสีม่วงมันอันดับอันดับสี่มันตกรอบอ่ะเอ้ยมันอันดับสาม
ไม่คุ้นหน้าเลย
Top spot. The team that reaches fifty thousand will be crowned the winner.
I've said it before and I'll say it again. Don't blink, folks.
จะตาย
You won't want to miss a moment. Vault one is being opened, courtesy of
เฮ้ยเอาโอ้โหมันลอยขึ้นมาชิบหายแล้ว
Clear.
เพื่อนเพื่อนชุบ
Buckle up, everyone.
ตายสอง
The match has its first team wipe and it's one for the books.
เข้าศพไหม
ยืนซ้อนไล่กันเหรอ
Contribution.
อันนี้ล่างสุดยัง
แตกหนึ่งมันชุบไล่ละ
เจ็บ
โลมากศพพี่วินวอล์กอยู่ตรงศพเลย
โอ้โหแลกกันไอ้เหี้ยอุ้ยเพื่อนชุบ
Break for our tough shells as they suffer another team wipe.
พี่พีมีปั๊มปะ
มี
โอ้ยเหี้ยซอมบี้คอมว่ะ
เอ้า
เอ้า
เฮียเจอ ป้อมคู่ไอ้สัตว์
The tough shells are coming back out of their shells. Team respawn.
They had some time to plot revenge. The bomb stay on their toes.
พี่สร้างกำแพงไฟแล้วน้อง
ตายหนึ่งตัวผมตัวหนึ่งไหลไอตัวนี้อยู่ตัวเดียวตายตัวท้ายเอ้ยได้ด้วยเหรอนี่ไงสู้พวกกูไม่ไหวเราพวกกูซอมบี้
ตายหมด
Shells cracked once more.
เมื่อไหร่เราจะเลิกโดนป้อมปืนยิงตายสักทีวะ
Our first cash out goes to the Boundless.
เฮีย เยอะแยะสัตว์
Let's see whether they can keep that momentum going.
That teamwork from the Boundless, it's like they're reading each other's minds.
เก็บป้อมปืนด้วยเด้อ เจ็บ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 
แตกหนึ่งพี่แอบก่อนแอบแป๊บ
เฮ้ยเอาโอ้จะตายแล้วไอ้เชี่ยมันขึ้นมาชุบไลท์มันเว้ย
อุ้ยเฮีย
อุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บหมดพี่ตัวพี่ตามพี่ก็เจ็บ
Fire takedowns.
เจ็บหมดดี
A contestant in the tough shells just wiped out several opponents in one go to reboot.
เฮีย ปิดประตูซะ ไอ้เฮียกู จะได้สองตัวแล้ว
Team wipe.
They're in a bind now, Scotty.
ปิดประตู ปึ้งอ้าว
โทษโทษผมจะตายอ่ะ
That's what happened.
ผมฟื้นมาผมมีเลือดครึ่งเดียว เองไม่
Cash outs have a habit of finding new owners, especially in the final round.
เราไหวปะวะ
ไหวไปหนึ่งทันก็ทันคิวก่อนอะ
เจ็บ
ไอ้เหี้ยไหลอยู่กับพี่
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยหาแม่งไม่เจอ อยู่บนหลังคาตัวท้าย
ข้างบน อื้อหือเปิดประตูไม่ได้
โอ้โห เฮียไม่เป็นไรวะเอ็นที
ไอ้เหี้ยขี้สัตว์
Serious retribution.
ผมเล่นแยกไม่ได้ผมต้องมาเล่นกับพวกพี่อยู่เมื่อกี้ผมเล่นแยกมานะ
Vault three is being opened.
ตายสอง
ตายหมด
Shucks, another raw deal for the Tough Shells. They'll be back, though.
กูจะตายเพราะป้อมปืนแหละ
They tried to clam up the competition, but ended up getting shucked.
The Boundless got the cash box.
เดี๋ยวพี่เอาลงนะ
อืม
ไก่ยังไง
Our leaders, the Boundless, are making their move.
เต็ดแม่งห้องนี้ ละ
They've started a cash out, so victory is within reach.
จังหวะแรกผมยังไม่ใช้ป้อมดีกว่า ผมรอตู้มันร่วงแล้วผมค่อยไปเซตป้อม
แป๊บแป๊บพี่ชุบเพื่อนก่อน
ไป
แตกหนึ่ง
ตู้
Cash out swiped.
โลมาก
Absolutely, Scotty. And you know it's finders keepers in the finals, unless someone steals it again.
สวยเพื่อน สวย
ตายหมดตายหมด
ตู้คืนได้ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บรีเลือดก่อน
เย้ย
The Tough Shells with another team wipe.
ทางป้อมมาละ
Somebody just soften them up, Scotty.
Now that's a proper steal.
โอ้ยเฮียเกือบตายเมื่อ
Playing a sneaky steal is a great way to win the match
กี้แม่งกดตีไม่โดนดีเพื่อนมาช่วยทัน
and the hearts of our fans.
แม่งแบบเฮียเก้าอี้ตัวหนึ่งแม่งขวางระยะตีผมไว้เอ้ยเฮียกำแพงตูด กูเตรียมเผาตู้อย่างเดียวละ
อ้าวตายไปดิ
ไป มาด
It's lights out in the arena just as the spotlight swings to our winners, the Boundless.
สวยิงาม
มาไหว พวกกูแค่นั้นแหละ
From all of us here at the finals, thanks for watching.
จีจ
ที่ยิงถังระเบิดแม่งตายคาตู้เลย
ี
สัส
<laughs> เอ้ยสามสิบเอ็ดตัวครับ combat score สองหมื่นว่ะ
เฮ้ย Objective หมื่นสาม ว่ะ
เฮียผมซัดอย่างเดียวอ่ะพี่แค่นั้นแหละ
ซัปพอร์ตอีก สี่พันห้า
อืม อิ่มๆครับสองพันสี่สิบเจ็ด
อื้อฮือ เกือบโก
ก็ประมาณนี้นะครับผมคนดูสำหรับ comp ที่โกงที่สุดในเกมนะครับ medium สามนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้าอยากเห็นพี่พีกับพวกเราใน The Final ในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มาเล่นกันอีกนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่พีขอบคุณมากครับผมไปเลยครับบายจ้า
เจอกัน บ บาย <chuckles>